วันนี้พบกับทางช่างแฮก 84 นะครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เวฟ 110 i นะครับ อุปกรณ์ที่มีประแจเบอร์ 17 แจแหวนนะ จะได้ทำง่าย แล้วก็ถาดรองครับ เดี๋ยวเราไปเอาน้ำมันเครื่องกัน อย่างหนึ่งก็คือครีม นี่สองที นี่เราก็จะใช้ น้ำมันเครื่องของคาเทค เบอร์ 20W40 นะครับ นี่เราก็สตาร์ทเครื่องวอร์มไว้แป๊บหนึ่งนะครับประมาณ 2-3 นาที เพราะว่าตอนนี้อากาศเย็น นะครับเพื่อน้ำมันเครื่องจะได้ออก ไหลได้สะดวก ทำลักษณะนี้ นะครับ จะได้ง่าย เปิด บริเวณที่เติมน้ำมันเครื่องนะครับ เพื่อจะ ให้เขาออกได้เร็วขึ้น เดี๋ยวดู สังเกตว่ามันมีแหวนนะ ตัวนี้จะเป็นแหวนมิเนียมนะครับ ตอนนี้มันยังเช้าอยู่ร้านอะไรยังไม่เปิดเลยยัง จะไม่ได้เปลี่ยน ถ่ายน้ำมันเครื่องสัก 2-3 ครั้งเราก็ควรเปลี่ยนแล้วนะครับแหวนถ่ายน็อตแล้วก็แหวนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ถ้าไปซื้อที่ศูนย์ แหวนก็ตัวละ10 บาท น็อตตัวละ20 บาทนะครับ ราคาอาจจะแตกต่างกันไปร้านอะไรอาจจะ แพงกว่านิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปหากล้วยกัน นี่ ใกล้จะหมดแล้วแล้วก็เอียงรถช่วย รถคันนี้ก็ มีระยะทางอยู่ที่ 40,000 โล นะครับ รถคันนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุก 3,000 โล นะครับ ถ้าเป็น ตัวสังเคราะห์ 100% ก็จะใช้ได้อยู่ถึง 4,000 ถึง 6,000 โลก็แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ แต่ ระยะที่เหมาะสมก็ ประมาณ 3,000 โลนะครับกำลังดี สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ เนื้อตกค้างเล็กน้อยนะครับ แล้วก็จะปิดเลย เอาแค่พอตึงมือนิดเดียวนะครับเพราะว่า ไม่ต้องเอาแบบแน่นมากเพราะว่า เดี๋ยวแหวนมันจะบี้นะครับ วันนี้ขนาด 0.8 นะครับ เอหมดกระป๋องไปเลย ถึงระยะเวลาก็อย่าลืมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ถ้าใครรถใหม่ก็เข้าศูนย์เช็คตามระยะเลยนะครับ เพื่ออายุการใช้งานที่ยาวนาน เดี๋ยววันหลังจะ พาดูวิธีเปลี่ยนหัวเทียนนะครับ หัวเทียนก็สำคัญนะครับ หัวเทียนเนี่ย ถ้าเป็นตัวมาตรฐานเหมือนตัวติดรถเนี่ย อายุใช้งานNGK เนี่ยอยู่ที่ 8,000 โลนะครับ ถ้าเป็นพวก แพลตินัมมา NGK พวกนี้ก็ได้อยู่ประมาณ 12,000 นะครับ ถ้าเป็น อิริเดียมของ NGK 30,000 ถึง 40,000 โลนะครับ ก็เลือกใช้ตามคุณภาพเอานะครับ ตามงบประมาณ เดี๋ยวพอดีหัวเทียนยังสั่งไป เป็นรุ่นG Power เดี๋ยวเบอร์อะไรเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ เดี๋ยว แนะนำหัวเทียนให้ หลังเราเติมเสร็จ ครับ ลองวอร์มเครื่องนะครับแป๊บนึง ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทางช่องช่างแฮก84ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม